โอเคครับ วันนี้ก็อยู่กับ <coughs> RoV ที่จริงก็จะเล่นกิลด์ก็อดอะไร หลายคนขอมานะ แต่ว่าเล่นไม่ได้ ทีมกูไม่มี carry นั่นเอง ก็เลยต้องเปลี่ยนเล่นเทลนะครับ นี่แล้วมีอยู่กับเทลนาร์ของเรา มี skin เดียวนี่แหละจ้า God damn it God damn bro Fucking ไหนดูสิ ดูมูลาดเอาสิ ดูนาตยาสิ นี่มันเชี่ยอะไรกันเนี่ย นี่ไวโอใช่ไหม ใช่ น่าจะเป็นไวโอแหละ ที่อยู่ข้างโจ๊กเกอร์ carry มันสองจ้ะ carry ทีมกูมีกูคนเดียวครับ assassin สองตัว เอามาหาพระแสงอะไรเนี่ย แล้วก็เสือกไม่มีแทง ไม่มี fighter เลยนะ เฮ้ย assassin สอง mage สอง เยี่ยมไปเลย <laughs> นี่มันเชี่ยเลยครับเนี่ย โคตรเยี่ยมจ้ะ ดูจากสถานการณ์แล้วไม่น่าจะชนะ ใช่ ไม่น่าจะชนะหรอก In 5 seconds. เทลก็เป็นตัวตัวหนึ่งที่แม่งขี้แรงอยู่นะเทลอะเทลเป็นตัวที่ขี้แรงตัวตัวหนึ่งละเลยละใน ROV อะจริง ตัดคลิปก่อนเลยแล้วกัน ผม stream อยู่ที่ Nimo TV นะครับผม stream อะไรไม่รู้บอกก่อนนะ แต่ส่วนใหญ่ผมจะเล่น PUBG นะครับ ใช่ครับ ผมเล่นแต่ PUBG แหละ ใน Nimo เนี่ย Nimo ผมเล่น PUBG ไง ในช่องกูไปเรื่อยเลย อย่ามาหาฉันจง slow ไปซะ โจ๊กเกอร์ damage มันแรงอะ เอาจริง เป็นตัว roam ได้เลยอะโจ๊กเกอร์จริง อุ้ยอุ้ยแรงอยู่แรงอยู่เอ้ยถอยก่อนถอยก่อน ไม่ไหว <laughs> ไม่ไหว นี่ นี่ไม่โดนฉันหรอกไม่โดนฉันหรอก โจ๊กเกอร์แม่งแรงจัดเย็ดเคยิงเอ้ยปามีด
โคตรแรง โอ้ยเกือบครึ่งหลอด แรงนะ ไม่มีโจ๊กเกอร์ เล่นแต่เทล carry ว่าจะซื้อมาเล่นอยู่ โอ้ shit นะ โดนไปหนึ่งนัดครับ แต่ถ้าต้นเกมมันแรงไงโจ๊กเกอร์ แต่ถ้า late game มันก็ไม่เท่าไหร่หรอก แต่ ulti มาโดนเราทีเดียวก็น่าจะครึ่งหลอดนะ แต่ก่อนเทลเขาเรียกอะไรเมียยอน <laughs> จริงสมัยว่าไอ้4 ปีที่แล้วเขาเรียกมันว่าเมียยอนไอ้ถือธนูเหมือนกันไง โคตรเย่เลย ไม่เรียกเทลนะเรียกเมียยอนสมัยก่อน เมื่อ4 ปีที่แล้วเขาเรียกกันว่าเมียยอน เฮ้ยเจะเมียยอนมาเฮ้ยเล่นแต่ละทีโห สมัยก่อนเทลโคตรแรงสมัยนี้อ่ะโอ้พระเจ้า carry ขี้แรงสุดน่าจะเป็นไวโอป่าวะ โคตรแรงอ่ะไวโออ่ะสมัยก่อนอ่ะมันมาสองตัวแทงด้วย What the fuck นึกว่าไวโอ carry มันหนึ่งตัวใช่ไหมมีแค่ไอ้แค่นี้เลย Oh god damn it อู้ครึ่งหลอดครึ่งหลอดเจ็ดเค นี่นี่ไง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  ไม่โดนอยู่ Holy shit เกือบตาย ข้างบ้านเสียงดังขออภัยนะครับผมมันอาจจะมีเสียงเข้ามาหน่อย โอ้พระเจ้าจอร์จ <coughs> จบนานอะมี20 นาที จะคือมันรอป้อมเราแล้ว assassin ทำอะไรวะแอด สปาที่เราสุดยอดมาก ช่วยหน่อย ไม่อยากแย่งชีพ เยี่ยม แต่ที่พวกมึงก็จะไปช่วยกันตีพวกเชียนี่เนาะ นี่ไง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  กาลาที่แทโซ เดี๋ยวเจออาเลนเดี๋ยวเจออาเลนรอรอไว้รอไว้ อุ้ยเกือบแตกนะเกือบแตกนะเกือบตายนะเกือบตายนะบอกเลยนะ โอ้ย ระยะไม่ถึงว่ะ โอ้ยโจ๊กเกอร์อุ้ยเกือบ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 โดนเกือบโดน ไอ้ชิบหายมาไงเนี่ย ไม่เอาดิ อือหือว้าว ถอยก่อนไม่ได้ assassin สองตัวเจ็ดเค ล้วงสบายเลยทีนี้ จะเลี้ยงตัวเดียวฟาร์มแม่ง fighter หนึ่งแทงหนึ่งเยี่ยม แล้วแม่งก็เป็นแทงฟาร์มเลยนะ ไม่ได้เอาของม่วงนะครับเอาของถูกอยู่ <coughs> ติดเอาของผมมันจะไม่เหมือนคนอื่นแน่นอน ลองป้อมไปนะจ๊ะ มาครับแล้วมาครับแล้ว เจ็บหนักเจ็บหนัก พูดแล้วก็เจ็บหนัก แตกแล้ว เรื่อยๆไหลอย่างเดียวครับเราสายไหลครับอุ้ยนาตยา
ถอยก่อนจ้า ดาบพี่ตอนนี้จะออกนะ โอ้โห เสียงเย็ดเข้ เข้าไมค์กูเต็มๆ เจอกิลด์กอด ไอ้สลัดผัก แตกไป ขอป้อมหน่อยแล้วกันนะนาย ขอป้อมหน่อยเถอะ ขอป้อมหน่อย อื้อหือ โดนเต็มๆ ป้อมตีตูดแตกตายห่า เวรเอ้ย ตีครีป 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 ตีครีปอย่างเดียว ไม่สนใจละ ได้ดาบแล้ว ได้ดาบแดงแล้ว ได้ดาบมุรามาสะแล้ว เจาะเกราะแล้ว เจาะเกราะแล้ว เอาป้อม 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 เช็ดแม่มันเอากูแล้ว ทีม ทีม ชิบหาย กูตาย ไอ้สัตว์ ก็เร็วนี่ล่ะ กูสิแตะอารับอะ นี่ก็อาหรับเจาะลำโพง นี่ก็จะเอียนเลย จะเดินขึ้นป้อมมาอย่างเดียว ขึ้นป้อมอย่างเดียวครับ ป้อมกลางใกล้แตกแล้ว ป้อมกลางมันใกล้แตกแล้ว อะไรเนี่ย เฮ้ย ไปอยู่ ไปอยู่ขนาดนั้นเลยอยู่ อะไรของมึงเนี่ย ไปตีกลางดิ กลางจะแตกแล้ว เฮ้ย เอากลาง กลาง กลาง วิ่งกลางเร็ว มูหลาดไม่ต้องเคลียร์ครีป เข้ามาตีป้อมกลางทีมันจะแตกเลยนะ ไอ้เวรนี่ ตามมา ตามกูมา ไม่ได้ละไอ้เหี้ย เช็ดแม่ กิวก๊อตมา กิวก๊อต พ่อมึงตาย เคลียร์ครีปบนก่อน เคลียร์ครีปบน เคลียร์ครีปบน แอสซัสซิน เฮ้ย ป่า ป่าไปครีปบนได้ไหม เคลียร์ครีปบนดิเฮ้ย มึงไม่เคลียร์ครีปวะไอ้เวร เคลียร์ครีปก่อน ไม่สนครีป ไอ้เหี้ย ป้อมแตก ไอ้สัตว์ เย็ดแม่ มึงไม่ต้องสนตีคนก็ได้เปล่า มึงเอาป้อมเหอะ ขอร้องล่ะ ป้อมมันจะแตกแล้ว มันสวนทีเดียวแตกหมดเลยนะเว้ย เยี่ยม ไอ้สลัดผัก กูไม่สนเหี้ยอะไรแล้วกูจะเอาป้อมอย่างเดียว ป้อมกูมาแล้ว แตก สวย รอด เกือบตาย <laughs> กิวก๊อตไม่ได้กินกูหรอกครับ ไม่ได้กินกูหรอก ไม่ได้แดกหรอก โอ้ สโลว์ไปดี เออ สโลว์ไปดี เออ มาดิ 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 ไอ้เหี้ย แตกนะ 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 บอกเลยนะ บัตเตอร์ไฟเอาเหรอ บัตเตอร์ไฟ มาดิ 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 ออกมาจากป้อมดิเพื่อน ออกมาจากป้อมดิ คุมป้อมทำไม ใครอนุญาต คุมป้อมทำไม คุมป้อม แตก แตก เรียบร้อยหนึ่ง โอ้โห สกิลดึงยังมาไม่ทัน จะเจาะป้อมหน่อยอ่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลทีม ฮัลโหลทีม เจาะป้อมมัน เจาะป้อมมัน โจ๊กเกอร์มา โจ๊กเกอร์มา ครีปไปแล้ว ไม่สน ไม่สนใจ ไม่สนใจ ขอป้อมหน่อยแล้วกัน ขอป้อมหน่อยแล้วกัน ถอยก่อน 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 ไม่ถอยครับ ไม่ถอย ทีมตายหมด กูไม่ถอย ไม่ถอยแล้วนะ ไม่ถอยแล้วนะ นี่ไง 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 แตก ไอ้เวร จัดไป อะไร กิวก๊อต อะไร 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 แตกนะครับ ป้อมแตกนะครับ ป้อมแตกนะครับ โอ้ มันมาเยอะ มาเยอะ ต้องถอย มาเยอะ ต้องถอย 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 ไม่สนแล้ว ฆ่าอย่างเดียว ไม่สนแล้ว ฆ่าอย่างเดียวจ้า ไม่สนแล้ว มาดิ มาดิ โอ้ กูแตกครีป กูจะตายครีป โอ้ กูจะตายครีป พระเจ้า พระเจ้า พระเจ้าจอร์จ นี่มันอะไร ฉันจะไม่มีทางตายครีปเป็นอันขาด ฉันต้องการดูดเลือด ฉันต้องการดูดเลือด ดูดเลือด 50 ปึ๊บ ปะจ๊าก กูตาย เกือบ สลัดผักเอ้ย โจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์หน้าโง่ ไม่ได้กินผมหรอก ผมต้องการแค่ดูดเลือดแค่นั้นแหละ ผมไม่กลับเติมเลือดด้วยอะดิ <laughs> ถ้าไม่ตีแพ้อะดิ ไม่ดีกว่า กูว่ากูกลับดีกว่าไหม ไม่กลับแล้ว มูราดได้หนึ่ง ไม่กลับแล้ว มันแตกไปหนึ่ง ไม่กลับจ้ะ สวนต่อ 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 ฮึบ ฟิกเกอร์ถอย เติมเลือดแล้วก็วิ่งถอยกลับครับ ไม่สน ไม่สน ตีบัฟ ตีบัฟ ตีบัฟแดงได้ แบบบัฟแดง บัฟแดง บัฟแดงได้ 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 สวย บัตเตอร์ฟลายว่าไงฮะ เอาเหวอ เจ็บนะ เจ็บนะ เจ็บหนักนะ เจ็บหนักนะ บอกนะ เจ็บหนักๆ เจ็บหนักๆ เลยนะ แตกนะ แตกนะ แตกเรียบร้อยครับ ปะโถ ปะโถ โอ้ ปะโถ ปะโถ อะไรวะนี่ อะไรวะนี่ เคลียร์ครีป เคลียร์ครีปเอาป้อม เคลียร์ครีปเอาป้อม บอกเลยจังหวะนี้ ป้อม ป้อมแตก ป้อมแตก แตกปุ๊บถอยไม่อยู่ สโลว์กิวก๊อตไว้ก่อน สโลว์กิวก๊อตไว้ก่อน พุ่งมาดูดเลือดกูทีกูตาย บอกเลย บอกเลยครับว่าพุ่งมาดูดเลือดผมทีผมตาย God damn it God damn it God damn อะไรอะเอาเทวเราเวอร์นายนายนายดูด้วยดิ ดูด้วยดูด้วยเทียวกูแตกเอ้ยไม่ใช่เทียว <laughs> นาตยากูแตกไปแล้วดูหน่อยดิเออให้เกียรติกันบ้าง มาดีครับ มาดีครับ มาดีมาดีพวกโอ้เชี่ยครึ่งเชี่ยเจ็บเจ็บโคตรเจ็บเจ็บหนักๆเจ็บหนักๆดูเลือดดูเลือดคีบดูเลือดคีบก่อนดูเลือดคีบก่อนขี้เกียจกลับบ้าน <coughs> เจ็บนะครับขี้แตกนะขี้แตกนะจ๊ะขี้แตกนะจ๊ะบอกเลยนะจ๊ะว่าขี้แตกเจ็บหนักๆเลยนะเจ็บหนักมากหนักมาก ตอดไปแทงมันมาถอยก่อน แทงมาเราถอยตัวการตายเกิดซื้อก่อน อะไรของคุณครับเนี่ยอุ้ยชิตแมันเยอะสัตว์เยอะเยอะเยอะเอ้ยเกือบตายอุ้ยยังไม่ตายอะครับเออยังไม่ตายอะขาเออ flicker กูพลาดไอ้เวรเลย <laughs> กูไปโดน flicker เฉยอะไรวะโคตรแย่อะโคตรแย่เลยกูไปโดน flicker โคตรแย่วะโคตรแย่วะเฮ้ยโคตรแย่เลยเราเวลาเกิดเป็นชั่วโมงเป็นปีแล้วนะ <laughs> จบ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 ได้นะจบได้นะจบได้นะบอกเลยนะ รีบจบนะก่อนที่มันจะสวนกลับนะ มันมีแท้งนะ มีแท้งมีไฟนะเราทีมเราไม่มีแท้งไม่มีไฟนะ จบเลยนะนะครับ เราตายไปสามครับ เราตายโอ้โหนาตยาก็ตายเยอะสุด เยี่ยม สลัดผักจะทำการไปเจาะป้อมมันครับก่อนอื่นต้องไปเคลียร์คลิปเรียนล่างก่อนครับผมโอ้ยเอาป้อมมันดิอยากชนะตีป้อมมันเซ่กูรู้ถ้ามึงไม่ชอบตีป้อมหรอกมึงเน้นเห็นคิวดีกว่าป้อมไงเออเห็นคิวดีกว่าป้อมไงก็มันยืนเคลียร์คลิปเนี่ยเห็นไหมว่าจะต้องเอาป้อมให้ชนะไอเวนไม่อยากได้คิวอยากชนะอยากชนะ ไม่คิวอยากนะ ไม่อยากคิวไม่อยากคิวแต่อยากชนะ ไม่เน้นคิว MVP เน้นชนะตีป้อม นี่เกมตีป้อมไม่ใช่เกมนักฆ่าไอเวนเชื่อช่วยกันตีป้อมหน่อยครับท่านครับ เอาป้อมอย่างเดียวก่อน ป้อมแตก <coughs> ป้อมแตกแล้ว ป้อมใหญ่ยังไม่แตกไม่เป็นไร เอาป้อมนี้ก่อนจ้าป้อมนี้เสร็จปุ๊บว่าไงครับคีบมาครับกูเจาะป้อมเลยครับกูไม่สนครับผม ชนะไม่สนดิเออจบแล้วอ่ะเอออะไรวะ